Muscle up แล้วก็ front โอ้ย โอ้ย front ไม่ไหว ว้าว นายจันหนวดเขี้ยว สุดยอดครับ แล้วมีคนมาเมนต่อด้วยนะ ฮาคิดเหมือนกันเลย มีคนคิดเหมือนกันเลย ต้องปั้นหนวดให้มันอะไรทักอย่าง แล้วก็หัวเราะกันคิกคักคิกคัก โอ้โห ไอ้น้องชาย ว้าว นายจันหนวดเขี้ยวสุดยอดครับ พี่เป็นมินบาระยองนะ พี่ไม่ใช่นายจันหนวดเขี้ยวนะ เนี่ย พอพี่เป็นมินบาระยอง มึงก็จะให้พี่เป็นนายจัน พอพี่เป็นนายจัน มึงจะให้พี่เป็นมินบาระยอง เนี่ย โอเค แต่ไม่เป็นไร นายจันหนวดเขี้ยวใช่ไหม เดี๋ยวพี่จัดให้ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อะ ขัด ขัด ขัดก่อน <laughs> เฮ้ย อย่าขัดได้เลย ไอ้ขัด ขัด โอ้ พี่ไม่อยากเป็นนายจันหนวดเขี้ยวเลยเนี่ย โอ้ย มึงก็พูดไป มา โอ้ เป็นไง เป็นนายจันหนวดเขี้ยวต้องปั้นหนวดก่อนนี่เลย เป็นไงนี่ ปั้นหนวดนี่ เดี๋ยวพี่เป็นให้ รอบนี้เลย แล้วก็ทรงผม ทรงผม โอ้โห มือยังเลอะแมกนีเซียมอยู่เลยเนี่ย นี่ทรงผมมาแล้ว หมายังน้องชาย พี่เหมือนยัง พี่ดูกระจกก่อนนิดนึง อี นี่เลยทรงผมแหกมี ลูกสาวถามว่าทรงผมอะไร โอ้โห ไอ้น้องชายเป็นไงนายจันหนวดเขี้ยว แล้ววันนี้ไม่ใช่จะมาโชว์ทรงผมกันหนวด มาเจอคอมโบนายจันหน่อย นายจันหนวดเขี้ยวใช่ไหม ดู วันนี้เดี๋ยวพี่จะโชว์คอมโบเลยกับหนวดแล้วก็ทรงผมนายจันหนวดเขี้ยวนะ คอมโบแบบโคตรโหดเลย
Wow.
โหดเปล่าวะ <laughs> มา ไหวแค่ไหน เอาแค่นั้นเพื่อน้องชายเลย นายจันหนวดเขี้ยว โอ้โห คุยกันคิกคักคิกคัก สนุกปากเลย มา เอาไหม เอาไหม เมื่อกี้ไปเอาแมกนีเซียมมา เพจพี่มีสั่งนะ ใครไปสั่งได้ บาร์ก็มีนะ เริ่มเลย เดี๋ยวเราเริ่มขึ้นจาก muscle up โหดๆเลย muscle up แล้วก็ front โอ้ย โอ้ย front ไม่ไหว หลังจากนั้นขึ้นหกสูงก่อนเลย หกสูง โอ้โหย วิดลงแล้วจะดันขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้ หนักชิบหายน้องชาย จริงๆมันต้องแผ่นแมนทีอีกทีไงเนี่ย โอ้ยไม่ไหว เดี๋ยวโชว์แยกได้ โอ้ยหัวไหล่เกือบพัง มังกร โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ เมื่อกี้ลูกชายมา โอ้โห ตัดขาดตอนนี้แก เราโชว์แมนทีด โอ้ย จะไหววะเนี่ย โอ้ย วันนี้โดนไปกี่เซตแล้ววะเนี่ย มา โชว์เลย เมื่อกี้หกสูงก็ต้องลงมาใช่ไหม เดี๋ยวต้องขึ้น6สูงไหม สรุปมันไม่ใช่ combo แล้ว อันนี้คือเรียกว่าทุลักทุเล โชว์แมนที โหดๆเลย โอ้ย ก็ประมาณนี้ combo ในจันนวดเขี้ยว ดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจไอ้น้องชาย โหดีนะไม่มีดาบ ต่อใส่เอฟเฟกต์ดาบ เดี๋ยวค่อยไปใส่เอฟเฟกต์ดาบได้ ถึง ในจันนวดเขี้ยว คุณสามารถดูคลิปรวมพื้นฐานลดไขมันสร้างกล้ามเนื้อฝึกท่าโหดตอบคำถาม street workout เพียงแค่กด playlist ใต้คลิปนี้ ถ้าคุณสนใจบาร์คู่แถมฟรีคู่มือการออกกำลังกายตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงเป้าหมายผู้ฝึกกดลิงก์ใต้โปรไฟล์พร้อมทัก inbox สั่งของได้ที่เพจบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาขอบคุณครับ